รถรุ่น sy215c ก็คือรุ่น-9 ซึ่งรถรุ่นนี้เนี่ยจะใช้เครื่องยนต์เนี่ยเป็นของ Mitsu 6D34 หรือใช้เครื่องยนต์ของ SANY D06S2 เป็นเครื่องยนต์ 6 สูบ Direct Injection ขณะนี้นะครับ รถของเรารุ่น 215C นะครับ กำลังทดสอบนะครับว่าสมรรถนะเป็นอย่างไรที่บ่อทรายนะครับซึ่งทางพนักงานขับคือคุณเก่งนะครับเป็นผู้จัดการฝ่ายผลิตเนี่ยได้มาลองรถเลยว่าสภาพเป็นยังไงนะครับว่ามันดีมันนิ่มมันควบคุมได้อย่างไรและก็ประหยัดน้ำมันอย่างไรนะครับซึ่งขณะนี้กำลังทดสอบรถอยู่ทางด้านนี้นะครับ ตอนนี้ระดับน้ำมันอยู่ที่ 100% เอาว่าเต็มถังเดี๋ยวเราใช้ไปกี่ชั่วโมงจำนวนชั่วโมงจะต้องขึ้นเราบันทึกเวลาว่าณตอนนี้ 100% เต็ม
เวลาเท่าไหร่
อยู่ที่เวลาเท่าไหร่
ล็อกเวลาไว้เวลา
ล็อกเวลา
ตั้งเวลาไว้
นะครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็นตัวที่จะยืนยันว่าอัตราการสิ้นเปลืองของ น้ำมันเชื้อเพลิงนั้นเป็นอย่างไร จากจอมอนิเตอร์ที่เขาแสดงให้เห็นตอนนี้น้ำมันเต็มถัง 100% เอาเราล็อกเวลาแล้วนะเดี๋ยวเขาก็ใช้งานไป แล้วก็เราก็เฝ้าดูนะครับว่า1ชั่วโมงมันเหลือกี่เปอร์เซ็นต์2ชั่วโมงเหลือกี่เปอร์เซ็นต์เดี๋ยวเราทีละ1ชั่วโมงเรามาจดก็จะชัดเจน ขณะนี้นะครับเราได้ตรวจจับน้ำมันนี่นะครับว่า มีอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันอย่างไรซึ่งรถเนี่ยใช้ตั้งแต่ เราเริ่ม วัดกันที่ ชั่วโมงที่ 10:40 นะครับปัจจุบันนี้ก็คือ บ่ายสองละบ่ายสองนะครับใช้มาประมาณสัก4 ชั่วโมงแล้วปรากฏว่าระดับของน้ำมัน ต่ำหายไป1 ขีดเท่านั้นเองนะครับนี่คือบททดสอบถึง การประหยัดน้ำมันนะครับที่ทางคนขับเนี่ยได้แจ้งให้เราทราบว่าเพิ่งหมดไป1 ขีดใช้งานต่อเนื่อง4 ชั่วโมงนะครับเดี๋ยวเราจะดูต่อไปนะครับว่าหลังจากใช้งานไปเวลาเพิ่มมากขึ้นแล้วอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันจะเป็นอย่างไรครับ ผมก็มาคุยกับทางพี่เก่งนะครับซึ่งก็เป็นหัวหน้าฝ่ายผลิตนะครับของรถคันนี้แล้วก็ได้ใช้งานมาตั้งแต่ 10:40 ณ ขนาดนี้ก็ประมาณ 3:15 นะครับ 10:40 11:40 12:40 13:40 14:40 15 โมง ยังไม่ถึง40ขาดไปนิดหน่อยก็ตีว่าประมาณ
5 ชั่วโมง
5 ชั่วโมงนะครับ5 ชั่วโมงหมดไปกี่ขีด
3 ขีด
หมดไป3 ขีดนะครับ พี่เก่งใช้โหมดอะไรครับ
เราไม่ได้ใช้ H Superman ใช้ H สิงคโปร์ใช่ไหม
S
H Superman
ไอ้นี่ S ฮ่องกง
H ฮ่องกง
จะเอา S ฮ่องกงที่ใช้อยู่คืออะไร
ใช่ก็สับกันไปใช้9ใช้9ใช้9ด้วยแล้วก็8 H Superman ก็ใช้
อ๋อผสมกันตามสภาพงานถูกไหม
อ่า ใช่ ใช่ใช่
น้ำมันหมดไป3 ขีดใช้เวลา5 ชั่วโมง เพราะฉะนั้น ขณะนี้3 ขีดขีดหนึ่งเนี่ยมันเท่ากับ26 ลิตรขีดหนึ่งนะเพราะว่ามัน340 ลิตรหารด้วย13ก็เท่ากับ26 ลิตรเพราะฉะนั้นถ้าหมดไป3 ขีด3 ขีดคูณด้วย26เป็นจำนวน78 ลิตรใช่ไหมใช้ไป5 ชั่วโมง5 ชั่วโมงใช้ไป78 ลิตร78 ลิตรเนี่ยก็คือ1 ชั่วโมงเท่ากับ
15 ลิตรต่อชั่วโมง
15 ลิตรต่อชั่วโมงเพราะฉะนั้นรถคันนี้ประหยัดน้ำมันหรือเปล่าครับ คุณเก่งว่าไง
ประหยัดประหยัด
ประหยัดนะแล้วหลังจากทดสอบแล้วมีปัญหาไหม
ไม่มียัง
ไม่มี นะครับ
ไม่เกิดยังไม่พบปัญหาเลย
ไม่พบปัญหาเลยเรียกว่าประทับใจแล้วตอนนี้นะโอเคพี่เก่งผมแนะนำพี่เก่งอีกนิดนึง คือเวลานี้การขับรถ แบ็คโฮเนี่ยข้อสำคัญคือตัวนี้ คือเฟืองขับท้าย นะเพราะฉะนั้นถ้าเราเดินเนี่ย ตัวนี้มันต้องอยู่ข้างหลัง นะถ้าพี่เดินแบบนี้โซ่ จะสึกหรอเร็ว นะเพราะมันจะมีลูกศรชี้ไว้นะพี่เก่งเห็นไหม เห็นไหม นี่แหละต้องเอาล้อนำเนี่ยนำหน้าไม่ใช่เอา sprocket นำหน้า นี่คือเทคนิคนะไม่งั้นโซ่ตีนตะขาบ สึกหรอเร็ว โดยเฉพาะงานทรายแล้วมันนั่นอีกจุดหนึ่งที่ต้องระวังคือเรื่องของปุ้งกีตรงสลักพี่ต้องอัด นะครับใช้งานไปประมาณสัก2 ชั่วโมงต้องอัดทีหนึ่ง2 ชั่วโมงต้องอัดทีหนึ่งยิ่งอัดบ่อยยิ่งดีนะครับเพราะว่ามันทรายเข้าไปแล้วสึกหรอเร็ว นะ โอเคนะ การขับการอะไรมันไวตอบสนองเร็วแล้วพี่เก่งก็เลือกโหมดนะ S Standard กับ S ฮ่องกงตามสภาพงาน
ให้มันเหมาะกับการทำงาน
ให้เหมาะกับการทำงานนะเพราะฉะนั้นอันนี้คือหัวใจสำคัญขณะนี้15 ลิตรต่อชั่วโมง ถูกไหม happy ไหม
ใช้ได้ประหยัด
ใช้ได้สุดยอดสุดยอดนี่แหละครับคำยืนยันจากผู้ใช้งานพี่เก่งนะครับผู้จัดการฝ่ายผลิตของเหมืองพูนทวีนะครับวันนี้ก็ได้ทดสอบผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับพี่เก่งเป็นอย่างมากที่ได้ทดสอบเรานะครับแล้วก็ใช้ต่อไป แล้วก็อย่าลืมนะพี่เก่งนะคันที่สองนะอย่าลืมนะ
ครับ คันที่สองต้องเอามาอยู่แล้วเพราะไม่ทัน
ต้องซานี่นะ
มันไม่ทันไงไม่ไหวเหนื่อยตัวเดียว
ไม่ทันนะพี่ต้องซานี่นะพี่อย่าไปอย่างอื่นนะต้องซานี่นะเอาจับมือดีพี่โอ้โหสุดยอดมากสุดยอดมากนะครับขอบคุณครับพี่เก่งครับสวัสดีครับ
ครับครับครับสวัสดีครับ
พวกเราทีมงานของบริษัทซานี่ไทยยนต์นะครับวันนี้พี่เก่งก็ได้ทดสอบแล้วก็เป็นที่ประทับใจนะพี่เก่งนะเพราะฉะนั้นมั่นใจ
ใช้ซานนี่
ในซานี่เฮ้ เจ Singaporean เรามาบริการให้ถึงที่แล้วนะให้ลูกค้า happy แล้วนะ satisfaction โอเค shake hand ดี <laughs> โอเคนะครับผมเรื่องมีความพอใจและคุ้มค่าตอนนี้ มันเหลือแค่15 ลิตรต่อชั่วโมงเท่านั้นจากการที่ใช้งานมาร่วม5 ชั่วโมงเรารู้เลยนะครับนี่คือความประหยัดแล้ว
ก็ดีแล้ว
นะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลยมันประหยัดน้ำมันอยู่แล้วไม่ต้องลดราคาแล้วนะสั่งได้เลยคันที่สอง <laughs> โอเค นะครับโอเคงั้นผมลาเลยสวัสดีครับสวัสดีครับ